ต่อไปก็ไปดูคุณสมบัติ
ครับ
สำหรับการสมัครเข้าไปสอบก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ การสมัครในรุ่นที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่นที่รายละเอียดอาจจะยังไม่ตายตัวแต่ว่า เท่าที่เราสอบถามกับทางที่กรมการทหารสื่อสารนะครับเขาฟิกแล้วว่าใครที่เคยมีคดีอาญาอย่างเช่น
ยาเสพติด
ยาเสพติด
ภาคผู้เยาว์
ผู้เยาว์ อันนี้หมดสิทธิ์เลย
ก็ ไม่ได้สอบไม่ได้ครับ
ก็จะต้องตัดตัดทิ้งไปใครที่รู้ตัวว่ามีคดี แต่ก็
รอยสัก
รอยสักด้วยเนี่ยก็อาจจะ
รอยสักครับ
มีข้อกำหนดเล็กๆน้อยๆว่า ถ้าออกมานอกร่มผ้าอย่างเช่นแขนเสื้อ ตามคอตามมือตามอะไรนี้เวลาใส่เสื้ออย่างชุดฝึก
จะมองเห็นรอยสักอะไรอย่างนี้ครับสองข้อนี้
เห็นรอยสักนี้เขาจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรการเทส
ข้อข้อสำคัญ
สองข้อแรกที่จะดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเรามีคดีไหมถ้ามีคดีคดีสิ้นสุดไปแล้ว ก็ก็อาจจะมีสิทธิ์
ใช่ครับ
แล้วก็รอยสักดูว่านอกร่มผ้ามีรอยสักไหม ถ้าไม่มีรอยสักนอกร่มผ้าก็มีสิทธิ์ในการสอบในสิบชั้นต้นเหมือนกันคุณวุฒินะครับส่วน
คุณวุฒิก็คือผู้ที่จบม หก นะครับหรือเทียบเท่าขึ้นไป
ปวช
ปวส
กศน.